จำโพสต์นี้ได้ไหม ที่มีคนเอาประวัติพี่เท้งมาแปะ แล้วก็มีคนมา quote ว่า ถ้าพี่ได้เป็นนายกอย่าลืมเขียนเว็บกดบัตรคอนให้พวกหนูใหม่ด้วยนะคะ ขอกันบอทจีน แปดร้อย ชั้น บวกลิงก์กับไทย ไอ ดี ได้สิทธิ์กดก่อนไอก็เลยลองแคปไปถามพี่เท้งว่าทำยังไง นางบอกว่ามมปหก็คือไม่มีปัญหา มีคนรีไปสามหมื่น หลังจากนั้นก็มีคนมาคอมเมนต์ถามเต็มไปหมดเลยว่าทำยังไง ทำได้จริงหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบ
สวัสดีครับ ตอนนี้ใครที่กำลังประสบปัญหากดบัตรคอนเสิร์ตซื้อไม่ทันนะฮะแข่งกับบอทไม่ทัน แข่งกับ เอ ไอ ไม่ได้นะครับ จริงๆต้องบอกว่ามันมีทางออกนะครับ สิ่งสำคัญนะครับในโลกยุค เอ ไอ ต่อไปในอนาคตก็คือเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าคนที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยคือคนจริงๆ ไม่ใช่บอทวิธีทำนะครับก็คือเราสามารถมีโครงสร้างพื้นฐานนะครับทางด้านดิจิตอลที่เรียกว่า Digital ไอ ดี ประเทศไทยก็มีแล้วคือไทย ไอ ดี ครับแต่ไทย ไอ ดี ในปัจจุบันของภาครัฐเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้ภาคเอกชนเอาไปต่อยอดได้ เพียงแค่ปลดล็อกนิดเดียวครับให้เอกชนสามารถเอาไปต่อยอดได้ ต่อไปนะครับเราสามารถเอาไทย ไอ ดี ที่เปรียบเสมือนเป็นบัตรประชาชนเนี่ยครับไปยืนยันการทำธุรกรรมออนไลน์เพื่อพิสูจน์ว่าแอคนี้คือแอคคนไม่ใช่แอค เอ ไอ หรือแอคบอทที่ไหน ก็จะสามารถยืนยันการทำธุรกรรมที่ปลอดภัยมากขึ้น ป้องกันบอทไม่ให้มาซื้อตั๋วคอนเสิร์ตแข่งกับเรานั่นเองนะครับ confirm ครับทำได้แน่นอน พี่เดงครับ ถ้าเป็นตั๋วเลิกวิปที่มีต่างชาติมาดู โอ้จริงๆ เราต้องคิดไปได้ไกลกว่านั้นนะครับ เราดูตัวอย่างอย่างเอสโตเนีย Digital ไอ ดี ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นบัตรประชาชนสำหรับคนไทยอย่างเดียวเท่านั้นเอสโตเนียเนี่ยเขาออก Digital ไอ ดี ให้กับชาวต่างชาติได้ด้วย ถ้าเรามองไปไกลๆครับ ต่อไปนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยต้องมีพาสปอร์ต ถ้าพาสปอร์ตต่างๆ เหล่านั้นกลายเป็น Digital ไอ ดี ทุกการทำธุรกรรมของนักท่องเที่ยวที่ทำในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการขอเคลมภาษีคืนสำหรับนักท่องเที่ยว การซื้อสินค้าบริการหรือบัตรคอนเสิร์ตออนไลน์ครับ ทุกอย่างสามารถยืนยันตัวตนด้วย Digital ไอ ดี พาสปอร์ตของชาวต่างชาติ จะทำให้ธุรกรรมของทุกคนรวมถึงชาวต่างชาติมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ คิดไปได้ไกลกว่านั้น Digital ไอ ดี สำหรับทุกๆคน คนไทยและนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับ
ขี้โม้ปะวะ เป็นพวกเก่งแต่ปากเหม็นขี้ฟันหรือเปล่า น้ำลายหรือเปล่า เอาจริงๆไม่มีใครรู้ค่ะ อยากรู้ให้นางเป็นนายก แล้วให้นางลองทำ ทำไม่ได้ค่อยมาด่า